การสร้างรายได้ทำมาหากิน คือหน้าที่ของผู้มีชีวิตปกติ เพราะชีวิตนี้ต้องอาศัยปัจจัย ต้องกินต้องใช้ ต้องดูแลผู้คน นั่นคือศีลของชีวิตประจำวันมิใช่บาปมิใช่ทางโรคที่ต่ำ หากแต่คือการดำรงความปกติของชีวิตอย่างไม่หลง แต่ในทางธรรมะ ชื่อว่าฆราวาสหาใช่เพียงผู้มีบ้านช่องหรือครอบครัวไม่ คำนี้เป็นสมมุติบัญญัติเพื่อเตือนใจให้รู้ว่า เรือนนั้นคือราคะ โทสะและโมหะ เมื่อมีเรือนย่อมมีความยึด มีที่อยู่ของจิต มีภพมีคามแห่งความพอใจ ครา แปลว่าความพอใจ หรือเรือน วาด แปลว่า ที่อยู่ที่ตั้ง สิ่งคลุม ภพคาม ดังนั้นฆราวาสจึงคือผู้ครอบครองเรือนแห่งอารมณ์ หาใช่แค่ผู้มีบ้านอยู่ทางกาย แต่คือผู้มีเรือนในใจ แยกให้ชัด ราคะโทสะโมหะสองฝั่ง หนึ่ง ฝั่งความปกติของชีวิต ราคะโทสะโมหะย่อมเกิดได้ในผู้ยังมีชีวิต เป็นธรรมดาของจิตที่รู้สึก รับรู้และสัมพันธ์กับโลก ราคะปกติคือความพอใจ ความรัก ความอ่อนโยน เป็นแรงขับของการดูแลเลี้ยงดูลูกเมีย และสร้างสิ่งดีงาม โทสะปกติคือความไม่พอใจเมื่อเห็นสิ่งไม่ดี เป็นพลังของการแก้ไข ชี้ผิด ช่วยโลกให้เที่ยงตรง โมหะปกติคือความไม่รู้ชั่วคราวที่เปิดช่องให้เรียนรู้และเจริญปัญญา สามสิ่งนี้หากรู้เท่าทัน ย่อมเป็นเพียงอาการของชีวิตที่เป็นธรรมชาติ จิตไม่ยึดไม่ผลัก ไม่สร้างภพต่อ แต่ในทางธรรมะ เมื่ออวิชชาเข้าครอบงำ ราคะโทสะโมหะเดิมที่เคยเป็นธรรมชาติ ก็แปรเป็นกิเลสอันหนาแน่นในใจ ราคะที่อวิชชาปรุงแต่งคือความยินดีที่หลงในสมมุติ เห็นรูปเสียงกลิ่นรสว่าเที่ยง จิตจึงปรุงภาพให้ยึดถือ สร้างเรือนแห่งความอยากขึ้นในใจ โทสะที่อวิชชาปรุงแต่ง คือความโกรธที่เกิดจากความยึดในราคะนั้น เมื่อสิ่งที่อยากได้ไม่เป็นไปตามปรารถนา จิตจึงเกิดปฏิฆะขัดใจด่าทอตนและคนอื่น โมหะที่อวิชชา